สบายดี
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พ่อแอแม่จีดก็สิมาปลูกกกกล้วยพี่น้อง คือเก่า
เอากล้วยน้ำหว้าเอามาปลูกอีกเด้อพี่น้องเด้อ
ปลูกอยู่ดินอ้นน้อยเด้อพี่น้อง ภายหลังปลูกแล้ว แม่จีดพ่อแอก็สิไปหาหน่อไม้
สิพากันไปหากินนะพี่น้อง
หาหน่อไม้ต่อพี่น้อง หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง
แวะ
นี่คือกกกล้วยพี่น้อง
มาแวะปลูกกล้วยปะเมี้ยนก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเอากล้วยน้ำว้ามาสองเหง้า
ประมาณนี้
ปลูกปะเมี้ยนอีกแล้ว ตอนที่ปลูกผ่านมาน่ะเป็นกล้วยตานีเด้อพี่น้อง วันนี้เฮาก็เอากล้วยน้ำว้ามาปลูกไป ไปย่าง
ไปก่อน
ไปก่อน แอบไป เมื่อกี้ถ่ายกล้องหน้าเด้อจ้า ตอนนี้เช้าเช้าเช้าอีหลีเด้อพี่น้อง แอบไปปลูก ถ่ายกล้องหน้า ไปแล้วสิ พี่น้อง พ่อแอไปแล้ว ปลูกแงบลงมาหว่างนี่นะพี่ ปลูกหว่างนี่เป็นหยังพ่อ มันต่ำ ต่ำโพดบ่ ข้อยว่ามันเป็นกอนะ ตามพนักงาน พ่อแอก็สิมาปลูก
มันแตกเถิบอยู่ เสียงก็ง่อยหึ่มแล้วแหละหมอ
ฝุ่นกันมาเมื่อน่ะมาปลูกต้นไม้มาน่ะ พากันสับ
หลังบ้านน่ะ
ตายหมดเลยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือต้นมัน มันต้นแล้วบ่ได้เอาออกเด้อพี่น้อง ปลูกปะเมี้ยนนี่ เมี้ยนกินหัว พ่อแอสิปลูกต่อ เพิ่งไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง เพราะว่าสองมื้อหลังหากะฝนตกเนาะ ตอนนี้พ่อแอลาวก็ขุดขุมปลูกเลยพี่น้อง ป้า ข้อยไปเอาในหมากถั่วนะคะ มาสับใส่ก็ลืมละ แอก็ปลูกเลยพี่น้อง อันนี้คือในถั่ว แม่จีสิเอามาปลูกเปลี่ยน ในหมากถั่วพันธุ์กินในมัน ต้มกินในมันเด้อพี่น้อง เฮ็ดเนี่ย เฮ็ดต้มหวานก็เป็นเด้อพี่น้องเด้อ แล้วต้นหนึ่งละพี่น้อง ปลูกต้นกล้วย
เผื่อมันขึ้นโคน
ปลูกต้นที่สอง อันนี้คือกล้วยน้ำว้า กล้วยเปลือก บ้านเขาเอิ้นกล้วยกาบบางพี่น้องเอ้ย แม่จีดฮ้องกล้วยน้ำว้าเด้อพี่น้อง ต้นที่สองปลูกต้นแรกก็สิพากันไปหาหน่อไม้ หาอยู่หากินคือเก่าเด้อจ้า สองเฒ่า อันนี้ก็คือกล้วยตานีที่ปลูกผ่านมา มีกล้วยตานีทั้งหมดเด้อพี่น้อง สอง สี่ หกขุมกล้วยตานี ปลูกเมี้ยน
แต่บ่มีน้ำเนาะแม่เนาะ
มีหัวข่า หัวสิงไค ใบขี้หูด กกหมากเกี้ยง กกม่อนไข่ หมากมี่ หมากม่วง เอามาปลูกใส่ทางเทิงพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มันเผือกแม่จีปลูกปะเมี้ยน สิเอาถั่วมาปลูกใส่อีก อันนี้คือมันด่างแม่จีปลูกปะเมี้ยนติดเลยพี่น้องเด้อ เป็นแถวอยู่ ยังงามบ่ อันนี้ก็คือหัวเผือกที่ปลูก เอามาปลูกปะเมี้ยนคือเก่า เผือกเด้อพี่น้องเด้อ แม่จีดปลูก กำลังแตกกำลังงาม อันนี้ข่าน้อย อันยังบ่ขึ้นเด้อ ข่ายากๆ แน่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าปลูกอยู่เฮือนคือกัน กกหมากเกี้ยง ติดแล้วพี่น้อง ปลูกกกหมากเกี้ยง เสร็จแล้ว ขุมที่ 2 แล้วแหละพี่น้อง บัดนี้สิสับหมากถั่วใส่แล้วก็สิพากันไปหาหน่อไม้เด้อจ้า บัดนี้ก็มาฮอดกอหน่อไม้เด้อพี่น้อง สิเข้าเอาหน่อไม้ก่อน เอาพ่อแอร์จับกล้องให้ข่อย
พ่อแอร์เป็นมือกล้องเด้อพี่น้อง
เสียมตัวน่ะ พ่อบ่เอามาให้ข่อยเนาะ ตัวมันยาว มันสั้นเด้อ
จนยาวแหละพี่น้อง จนมันขึ้นคอนขึ้นโคน
พอดีเผาขูดแล้วซั่น
เผาพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ ขุดเอาหน่อขาวมัน
ไปหมดแล้ว ขุดยากจะได้แบบ
ตอนนี้แม่จีดก็กำลังขุดเด้อพี่น้อง
หน่อขาวบ่พี่น้อง ขาวบ่พี่น้อง
หน่อขาวพี่น้อง แปดปลายหน่อยหนึ่ง อ้าว พี่น้อง เห็นอีกแล้ว อยู่ในพี่น้อง แม่จีดสิเห็นอีกแล้วเด้อพี่น้อง ค่อนกายมันพี่น้อง จนมันเกิดยาว
ไม่
จนเป็นเหี่ยวละ ฮกพี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้พี่น้อง หาก็หาหน่อไม้สองกอสามกอนะ
สามกอ สอง
เห็นอีกแล้วพี่น้อง แม่จีดกำลังขุดเอา เห็นแล้วพี่น้อง แตกขาบอยู่ เป็นตาสะออนพี่น้อง ทางมหาไชนี่บ่แม่นว่าวดอก มันอยากอุดมสมบูรณ์เด้อพี่น้อง
ไม้แตกขาบเด้ออันพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ขาวเด้อพี่น้องเด้อ ขุดเอา
อยู่พื้นดินบ่พี่น้อง เด้อ เห็นแล้วขาวๆแล้วพี่น้อง
มีหน่อหนึ่ง
สองหน่อ
มา เลย ต้นพ่นมาฮอดพี้เด้อ พี้หน่อขาวต้นคักไว้ ต้นให้ขาวคักต้น ซ้อนกันสองหน่อเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นสีขาวๆพี่น้อง
ขุดลงอีกเด้อ
สามพุ้นแล้ว แม่นบ่
บ่ละ อันเดียวกันเด้อ
เออ มันคดมางอกมาแงก โอ้ จั่ว อยู่แต่ขุดเอาเด้อพี่น้อง มันบ่ทันโผล่เด้อ เอามาโชว์ให้พี่ให้น้องเบิ่งดูแม่จีด
คักๆๆ พี่น้อง มาต้มจ้ำแจ่วเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ หน่อไม้ขาวเด้อ
หวาน ยังอีกหน่อหนึ่งพี่น้อง
หน่อนี้
ส่วนหลายคนช่วงนี้เขาเจ้าเกี่ยวนาแซง คนบ่ได้หาพี่น้อง
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวนาแซง
เกี่ยวนาแซง เขาเกี่ยวข้าว
คนบ่สู้หา บัดนี้แม่จีดพ่อแอบ่ได้เฮ็ดนา ก็เลยมีโอกาส <laughs> มีโอกาสได้มาหา
ตัวนี้ซับมันได้อยู่บ่
หน่อเขียว
หน่อเขียวนะ
โอ้ พี่น้อง หน่อขาวเลย
ซับมาข้างนี่ก่อน ซับข้างนั่น
แม่จีดไปขุดอยู่ภาคเมืองนั้นเด้อพี่น้อง โอ้ย ได้แต่ปลายมัน เมื่อวานนี่ก็สาวนกเพิ่นก็มาหากัน หาบุดเดียวพี่น้อง เต็มกระต่าแล้วเพิ่นก็เอาเมือกินอยู่ท่าเดื่อ แถวมหาไชแหละ พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง สำหรับหน่อไม้ แม่จีดก็ไปภาคเบื้องนั้นล่ะ จักหน่อยก็หน่อไม้ไร่ออก หน่อไม้กระแสนออก กินไปตลอดพี่น้อง เดือน 6 เดือน 7 นี่ก็เป็นหน่อไม้กระแสน หน่อไม้ไร่ล่ะ ตอนนี้ยังหน่อไม้ไผ่อยู่ ตอนนี้ก็หาออกมาแล้วพี่น้อง ได้ประมาณนี้พี่น้อง
เต็มกระต่าแล้วพี่น้อง เหลือกระต่าใส่ถุงอีก
ใส่ถุงอีก ถือว่าพอแล้วพี่น้อง ส่ำกิน
กินหมด
แค่ว่าเฮาอยากได้เอาเมือต้อนลูกต้อนหลานก็สิหาหลายกว่านี้ นี่หาพอได้กินพี่น้อง สองเฒ่าคือเก่า แม่จีดพ่อแอ ให้เพิ่นซ่อมหน่อไม้ก่อนพี่น้อง แล้วก็สิเดินทางกลับ พอได้อยู่ได้กินพี่น้องหน่อไม้แถวมหาไชนี่ ถือว่าไปทางใดก็ได้พี่น้อง บ่จำเป็นฮอดไปทางปากเซก็ได้ เพราะว่าแถวหนองซองบ้านมหาไชนี่เฮานี่ก็มีพี่น้อง เมื่อละแม่จีดเพิ่นก็สิแกง จำนวนหนึ่งเพิ่นก็สิเฮ็ดหมกพี่น้อง
จำนวนหนึ่งเพิ่นก็สิต้มเด้อพี่น้อง
ต้มแบบว่า
ต้ม
เปลี่ยนอาหารตลอดแม่จีดพ่อแอ แกงหน่อไม้
ต้มหน่อไม้
แล้วก็ต้มหน่อไม้ แล้วก็หมกหน่อไม้พี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อไม้เผา ได้สี่ห้าอย่างพี่น้อง ต่อไปแม่จีดพ่อแอก็สิหาแล้วเฮ็ดหน่อไม้ถงไว้พี่น้อง เพราะว่าสิเอาไว้กินยามแลง แล้วก็เอาเมือต้อนลูกต้อนหลานพี่น้อง บางโตก็เป็นเหี่ยวล่ะ หน่อยาวแล้วก็มีพี่น้อง เพราะว่างัวก็กินพี่น้อง
คันงัวบ่กินแฮงสิหลายเนาะ
งัวก็กินแน่
มันออกนอกกอแล้วมัน
บ่อนไหนมันแปนเลย ถือว่างัวกิน พ่อแอกับแม่จีดก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาคือเก่าพี่น้อง
อยู่ป่าอยู่ดง
แม่จีดพ่อแอก็พี่น้องหลายนะ มีแต่พี่น้อง
แต่พี่แต่น้อง เก็บก่อน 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 นี่ หลายเด้อพี่น้อง นี่ก็เต็มกะต่าแล้วตัวนี้ก็
แน่นอนนี่ได้ไหม
เฮ้ย นี่ ไม่ลืม ไปเก็บตัวในกะต่ารถมาใส่
เอาใส่ถุงพาย
เก็บกะต่ารถใส่แล้วก็
อยู่กะต่ารถที่ก็เต็มพี่น้อง เอาใส่ถุงพาย พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง มาหลายเวียกปลูกกกไม้แล้วก็หาหน่อไม้เลยพี่น้อง ปลูกกกกล้วยกกอ้อยไปนำกัน
มื้อนี้บ่ได้ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเด้อมื้อนี้พี่น้อง มื้ออื่นติดตามมื้ออื่นคันไป หากินก่อน หาอยู่หากินแม่นซะก่อน คลิปนี้มาฮอดนี่ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากติดตามคลิปหน้า ขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อ สบายดี บ๊ายบาย
สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย